สวัสดีครับ ใครที่ตามดู Smart UPS นะครับ APC Smart UPS อยู่ตอนนี้ผม ต่อใช้งานแล้วนะครับ เนี่ยครับ แบตเตอรี่ที่ได้มาก็ใช้งานแล้วแล้วก็ standby อยู่นะครับ เสียบไว้ ที่คอมอยู่นะครับ แต่ว่าคอมไม่ได้เปิดนะครับ เนี่ยครับผมก็ทำอนุกรมนะครับทำอนุกรมก็คือสั่ง ตัวเพจนี้มานะครับต่อ แล้วก็ใช้หางปลานะครับ แยกออกมาไม่ไม่เอายัดเข้าข้างใน ไม่เอาเข้าในเครื่องนะครับ สาเหตุที่ผมไม่เอาเข้าในเครื่องเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบตเตอรี่กดตะกั่วนะครับ เราแกะตรงนี้ได้นะครับ เพื่อจะ ทำการปรับ ไม่ใช่ปรับสิเพื่อใช้ในการเช็คน้ำกรดนะครับ หรือว่าน้ำกลั่น เราจะเติมเข้าไปเพื่อรักษาเพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวแบต แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะยืดได้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีคอมเมนต์หนึ่งก็แกแกแก เล่าแกแกแนะนำมามันก็ถูกต้องนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเองมันแค่ สิบ แอมป์นะครับ ตัวเครื่องเองมัน สิบ แอมป์ชาร์จเขาก็คงจะชาร์จไม่เกิน ไม่ไม่ไม่กำลังชาร์จคงจะไม่เกินไม่เกิน รู้สึกว่าเขาระบุไว้ประมาณ ไม่เกิน หก แอมป์หรือเปล่านะครับหรือว่าจริงๆแล้วมันไม่ควรจะเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวตัวแบตเตอรี่เรานะครับ ก็คงจะประมาณนั้นทีนี้ตัวแบตเนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยของเดิม standard ของติดของเข้ามาคือ สิบ แอมป์แต่ผมมาเป็น ยี่สิบ แอมป์ใช่ไหมอ่าแกก็เม้นมาว่าต้องหาตัวช่วยชาร์จให้แบตเตอรี่ เพราะว่าลำพังเครื่องเนี่ย เครื่องเราอาจจะไม่ไหวหรืออาจจะเสียหรือว่าอายุของเครื่องอาจจะพังนะครับ ตรงนั้นก็ก็เห็นด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เอามาลองในระบบนี้มาใช้ดูก่อน แบตเตอรี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เต็มหมดเลยแต่ผมผมไม่มีมิเตอร์วัดนะครับว่าแบตแต่ละลูกมันค่าเท่ากันไหมจะได้จับคู่ถูกนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรตรงนั้นก็จับต่อกันเลยนะครับ เอาแบบง่ายๆบ้านๆนะครับแล้วแยกออกมาเพื่อที่จะใช้ในการบำรุงรักษานะครับ นี่คือส่วนหนึ่งที่ผมแยกออกมาข้างนอก ถ้าเอาเข้าข้างในก็เข้าได้ครับ แต่มันหนักนะ เราต้องมีการดึงการอะไรมันใส่ยากนะแต่เอาเอาอย่างนี้ฮะเอาอย่างนี้นะครับ ระหว่างก้อนแบตเนี่ยผมก็จะใช้กาวสองหน้าตัวหนาหน่อยนะครับ เอาไปแปะไว้นะครับ ให้มันเว้นระยะห่าง กันไว้นะครับ ส่วนเพจตัวนี้สำคัญนะครับ ถ้าจะซื้อตัวไหนนี่ก็อยากจะแนะนำว่าให้ซื้อกับเจ้าที่เขาใช้เวอร์เนียวัดให้เราดูนะครับ เราจะได้รู้ว่าเราจะเอาระยะห่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะเราไม่รู้หรอกห่างเท่านี้เท่านี้ไม่รู้ห่าง ระยะทั้งหมดหรือว่าระยะกลางรูนะครับ ก็อยากให้ให้ดู ให้ดูเจ้าที่เขามีตัววัดให้เราดูแสดงว่าระยะห่างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้นจะดีกว่านะครับ อีกเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้ฟังก็คือ ก็คือว่า อ่ามันเป็น สี่สิบแปด โวลต์นะครับ แล้วก็ อ่าผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนปลั๊กตัวนี้ เนี่ยเห็นไหมฮะตัวเนี้ยผมสั่งมาสั่งมาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าของเดิมไม่รู้เอาไปไหนเหลืออันเดียวติดอยู่ในเครื่องนะครับ ติดอยู่ในเครื่องก็เลยแยกออกมา ตัวนี้จริงๆผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอามาลองก่อนนะ ผมลองทีแรกผมลองตัวเครื่อง สามพัน นะครับ ตัวนี้มัน สองพันสองร้อย ใช่ไหมผมมีตัวหนึ่ง สามพัน ที่ผมเล่าให้ฟัง ผมมาต่อเข้าไปแล้วมันไหม้ครับ มันไปไหม้ที่เขาเรียกตัวอะไรนะ MOSFET ไปไหม้ที่ MOSFET ควันขึ้นขโมงโฉงเฉงเลย นะครับ ผมก็ตกใจกลัวตัวนี้จะพังด้วยนะครับ ก็เลยไม่กล้าเท่าไหร่ก็ลองลองดูเออไม่ไหม้เว้ยเฮ้ยแสดงว่าตัว สามพัน ผมเนี่ยมันมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ก็เสียดายแต่ก็เก็บไว้จะหาช่างดีๆ ที่เขาซ่อมให้ได้เพราะตัวนั้นมัน สามพัน ไง น่าจะเสียที่ MOSFET แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเช็คทำไมไปไฟถึงไปลงที่ MOSFET ไหม้ไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวปลั๊กนะครับ ปลั๊กหายากนะ ปลั๊กปลั๊กที่จะเป็น output ตัวเนี้ยสองร้อยยี่สิบเนี่ย มันหายากมันต้องสั่งมานะ ใครจะทำถ้าไม่มีก็ให้สั่งมา แล้วก็อยากจะ ให้ดูให้ดีนะ ผมมีตัวหนึ่งโอ้ดีใจมากหาเจอใช่ไหมพอมาถอดออกดูอ่ะผ่าไส้ดูนะครับ ไส้ทองแดงเล็กนิดเดียวเองนะครับ เส้นไส้ทองแดงเล็กนิดเดียวเอง มันพยายามหาหาดูของที่มันดูดีๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไส้ทองแดงเล็กนิดเดียวมันก็ไม่ค่อยผ่าน ผมก็เลยไม่ใช้ตัวนั้นถึงจะเป็นปลั๊กเสียบตรงเนี้ย ผมก็ไม่เอา ผมยอมเอาตัดเอาตัวที่ว่าสายมันเส้นใหญ่หน่อยไส้ทองแดงเส้นใหญ่หน่อยแล้วผมไปบัดกรีข้างในนะ บัดกรีข้างในนู่นเลย แล้วก็ลากสายออกมานะครับ ลากสายออกมาผม อุ้ย เปิดไฟก่อน ลากสายออกมาแล้วผมมาทำปลั๊กไว้ตรงเนี้ย นะครับทำปลั๊กไว้จะเอาตัวนี้ปลั๊กนี้ผมจ้ำเพื่อที่จะเอาเข้าคอมนะครับ เข้าคอมไว้ เพราะบ้านผมไฟดับบ่อยไฟตกบ่อยเมื่อก่อนคอมผมพังห้าลูกนี่พังทุกวันช่างสบายใจเลย เดี๋ยวไว้ไว้ไออะไรนะอ่า power bank ไอไม่ใช่ power bank เขาเรียก power supply ไม่ power supply ไม่อะเปลี่ยนกันเหนื่อยเลยนะครับ นี้ผมก็ เอามาเข้าตรงนี้ ถ้าเราจะใช้ไฟนะครับจาก จากตัวสำรองไฟ UPS ตัวนี้นะฮะเราก็มาจ้ำเอาเลย เอาสายมาต่อตรงนี้แล้วก็เอาไปใช้ พัดลมตัวนี้ก็ เอามาไว้แล้วก็ต่อปลั๊กไปที่ปลั๊ก ตรงนู้นก็จะเป็นสำรองไฟสำหรับคอมพิวเตอร์สำรองไฟสำหรับอ่า อ่าโมเด็ม นะเขาเรียกโมเด็ม <laughs> ของของอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะว่าพอไฟดับเนี่ยเสาสัญญาณมันเขามีสำรองไฟใช่ไหมเราก็ยังใช้เน็ตได้ใช่ไหมเพราะของเรามันไม่ดับ แต่ว่าเมื่อก่อนไม่มีตัวสำรองไฟเนี่ยพอไฟดับในบ้านปุ๊บโมเด็มเราก็ดับเราก็ใช้ไม่ได้ต้องเป็นเน็ต จากโทรศัพท์ก็คือมันกินเงินในโทรศัพท์นะครับ Wi-Fi เราก็ใช้ไม่ได้ก็เลยพ่วงไว้นะครับ ก็ลองใช้กับพัดลมนะครับจ้ำพัดลมดูแล้วก็พัดลมหมุนได้ปกติดีนะครับแต่ว่าเรื่องอายุงานของแบตเตอรี่นะครับไอตัวเครื่องไม่เท่าไหร่ครับตัวเครื่องนี่เราพอรู้ๆกันอยู่แต่ว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ย นะครับก็ confirm ว่า วันนี้วันที่สองนะที่ใช้งานก็ยังโอเคอยู่นะก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่ดูอาการยาวๆไปมันจะคุ้มไม่คุ้มนะครับได้สัก ผมซื้อมาตีกลมๆว่า สองพันแปดร้อย นะ สี่ลูก สองพันแปดร้อย ก็อย่างน้อยก็ขอสักปีกว่าๆสองปีก็ยังดีนะครับก็ยังดีนะครับอันนี้มาลองดูก่อนเดี๋ยว ผมจะเอา แบตเตอรี่รถยนต์แบบร้อยแอมป์มามาใส่ตัวนี้แหละให้ให้ตัวนี้เป็นตัวแปลงแต่ว่า จะเอาแบบที่มีท่านหนึ่งคอมเมนต์มาที่เล่าให้ฟังเนี่ยผมจะเอา เอาโซล่านะครับแผ่นโซล่าไปช่วยชาร์จ เข้าแบตเตอรี่นะครับเวลเอาเข้าช่วยชาร์จแบตเตอรี่นะครับพอเต็มปุ๊บค่อยไปตัด ทำเบรกเกอร์สับสวิตช์ให้แบตเตอรี่ คือให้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 ทำงานร่วมกับตัว APC UPS นะครับแต่เวลาชาร์จจะใช้ ตัวโซล่าชาร์จจะดีกว่าเพราะตัวนี้คงชาร์จไม่ไหวนะครับชาร์จไม่ไหวเพราะมัน โดยหลักการก็คืออย่างที่บอก สิบเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่ใช่ไหมกำลังชาร์จควรจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่แบตเตอรี่เราหนึ่งร้อยแอมป์ก็ชาร์จที่สิบแอมป์ไม่เกินสิบแอมป์ไม่ควรจะเกินสิบแอมป์ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันชาร์จได้เต็มที่มันไม่น่าจะถึงสิบแอมป์นะครับมันก็จะเป็นภาระของเครื่องนะครับเดี๋ยวค่อยตามดูกันอีกทีนะครับอันนี้มาเล่าให้ฟังว่าโอเคแบตเตอรี่ผมใช้ได้อยู่มันก็ใหม่อะนะก็อย่างว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่แต่มาดูกันเรื่อยๆว่ามันจะได้นานแค่ไหนยังไงนะครับก็นี่แหละครับก็แยกออกมาอย่างนี้ไม่ยัดเข้าข้างในนะครับแยกออกมาไว้ต่างหากนะครับเพื่อที่จะทำการตรวจเช็คแล้วก็เติมน้ำกลั่นนะครับ พอมันอายุมากๆขึ้นนะครับต้องใส่ใจตรงนั้นด้วย นะจะอัปเดตให้ดูถ้ามีปัญหาอะไรยังไงนะครับสำหรับชุดนี้แล้วก็ หลังจากนี้ก็คงขยับขึ้นไปเป็นระบบโซล่าทำระบบชาร์จก่อนก็คือแผงโซล่ามาแล้วก็ทำระบบชาร์จนะครับเอามาชาร์จเข้ากับ แบตเตอรี่ ร้อยแอมป์สี่ลูกผมจะทำสี่สิบแปดโวลต์นะครับเพราะตัวนี้มันสี่สิบแปดโวลต์ ยังไม่ตัดสินใจซื้ออินเวอร์เตอร์นะครับจะใช้ตัวนี้เป็นตัวอินเวอร์เตอร์แทนนะครับ นะนั่นคือโครงการที่คิดไว้แผนที่วางไว้นะครับอ่ะขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะครับ ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นแล้วก็อยากจะขอคำแนะนำจากหลายๆท่านที่มีประสบการณ์นะครับอันนี้ไม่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 ชำนาญการหรือก็เพิ่งมาทำนี่แหละครับ เมื่อก่อนก็ใช้อยู่แต่มันใช้แบบ step ของเขาเราไม่เคยมาดัดแปลงอย่างนี้นะครับดีร้ายยังไงก็อยากจะให้ช่วยแนะนำด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ